ค่ะวันนี้นะคะข้าวเย็นเหลือค่ะ มาผัดข้าวกัน ข้าวผัดกุ้งค่ะ มาดูกันนะคะไปดูกันเลยค่ะไปดูวิธีทำกันนะคะไปค่ะข้าวผัดเม็ดเด้งๆเลยนะคะ กุ้งนะคะ ก็มีกุ้งทำแล้วผ่าหลังล้างสะอาดค่ะ กระเทียม หอมใหญ่มะเขือเทศไข่1ฟองใส่ไข่เยอะๆก็ได้นะคะแต่เทียชอบไข่น้อยๆ ข้าวเย็นเหลือ จะผัดข้าวเย็น น้ำตาลทรายแล้วก็ผงชูรส ต้นหอมวันนี้ไม่มีผักชีมีแต่ต้นหอม ตั้งกระทะเลยค่ะใส่เนยลงไป นี่เนย1ช้อน น้ำมันลงไปหน่อยหนึ่งค่ะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะกระเทียมลงไปเลยค่ะ กุ้งลงไป ใส่ลงเลยค่ะ โอ้ยเปลือกไข่ลงไปด้วยเนี่ย ไข่ละลายแล้วมั้ง เครื่องปรุงลงไปเลยน้ำตาล แล้วก็ซีอิ๊วขาว ผงชูรส ซอสแม็กกี้ สำหรับผัดข้าว ข้าวลงเลยค่ะ มะเขือเทศใส่ลงไป ผัดให้เม็ดข้าวกระเด้งเลยนะคะนี่ ผัดแห้งๆเชียร์ไม่ชอบใส่ไข่เยอะ ถ้าใครชอบไข่เยอะก็ใส่ลงไป 2-3 ฟองใส่ได้เลย มาก ซอสแม็กกี้ เสร็จแล้วนะคะ โรยหอม ตักเสิร์ฟ มากินด้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้เคียวด้วยนะคะ มากินด้วยกันเลยค่ะ ข้าวผัดเม็ดเด้งเด้ง ข้าวผัด